เนื่องในวโรกาสมหามงคลยิ่งที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเจริญพระชนมายุครบ 84 พรรษา ในวันที่ 5 ธันวาคมนี้ ด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ มูลนิธินวราชดำริฝ่ายเหนือ นำโดยหม่อมหลวงปนัดดาดิศกุลผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ ได้จัดทำหนังสือเทิดพระเกียรติเจ้าพ่อหลวงขึ้น เพื่อน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวาย โดยมีเจ้าวงศักดิ์ณเชียงใหม่ เจ้านายฝ่ายเหนือ รับหน้าที่บรรณาธิการ และรวบรวมภาพถ่ายของประสบนิกรชาวจังหวัดเชียงใหม่และจังหวัดใกล้เคียง ที่มีโอกาสเข้าเฝ้าใกล้ชิด ตลอดระยะเวลากว่า 40 ปี ที่ทรงเสด็จพระราชดำเนิน มาปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่ทางภาคเหนือ จุดเด่นสำคัญของหนังสือเล่มนี้ คือภาพที่หาดูได้ยาก และไม่เคยตีพิมพ์ที่ใดมาก่อน ขณะนี้หนังสือกำลังจัดพิมพ์เป็นรูปเล่ม เพื่อรอจัดจำหน่ายในราคาเล่มละ 840 บาท ก่อนนำรายได้ทั้งหมดขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวาย ให้ทันในเดือนธันวาคมนี้